นี่คือฝาครอบเครื่องฝั่งคลัตช์นะผมที่ผมยังไม่ได้ล้างนะทุกคนมันจะเป็นสภาพอย่างนี้นะมาดูการทำน้ำยาดูดิดูทุกคนนี่ใสกิ๊กขนาดไหน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมอย่างที่เห็นข้างหน้าของคุณผู้ชมนะผมพามาดูห้องเครื่องนะผมอันขาวใสสะอาดนะครับ นี่ ดูดิดูทุกคน นี่ใสกิ๊กขนาดไหนนะครับผมอันนี้คือแบบ ห้องเครื่องของเวฟ125นะครับผมตัวเก่านะทุกคนแบบว่าใช้งานมาแบบว่า คือนานมากแล้วนะทุกคนแต่ว่า มันขาวใสสะอาดแบบนี้ได้ยังไงนะทุกคนนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่ได้ใช้การยิงทราย นะทุกคนอันนี้คือเป็นการล้างธรรมดานะทุกคน นี่นะครับดูผิว ชัดๆเลยนะครับผม นี่ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูฝานี้กันนี่อันนี้คือฝา ครอบ เครื่องฝั่งคลัตช์นะผมที่ผมยังไม่ได้ล้างนะทุกคน นี่นะครับผมมันจะเป็นสภาพอย่างนี้นะ ซึ่งแต่ก่อนอะ ข้างในนี้หนักกว่าฝานี้อีกนะทุกคนสีนี่แบบว่าไม่ใช่สีนี้เลยนะทุกคนไม่ใช่ขาวจั๊วะแบบนี้นะทุกคน มันจะดำแบบประมาณนี้เลยนะทุกคน โอเคนะครับผมก็ วันนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคน มาดูเทคนิค การทำน้ำยานะทุกคนใช้สำหรับล้าง คราบน้ำมันแบบนี้ออกนะทุกคน นะครับผม รับรองว่า คือแบบทำง่ายนะทุกคนทำง่ายมากเลยน้ำยาตัวนี้นะผมแล้วก็ไม่ต้องใช้งบประมาณที่สูงมากนักนะทุกคนนะครับผมโอเคส่วนทำยังไงนั้นเราไปดูกันได้เลยทุกคนปะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในสถานที่ที่เราจะทำการล้างฝาครอบเครื่อง อันดำมากๆนะครับของเรานะโอเคเดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่านะทุกคนว่าใช้ส่วนผสมอะไรบ้างนะผมอันดับแรกเลยนะผมนี่ ขวดม่วงนะครับทุกคนนี่ทุกคนคงจะรู้กันดีว่ามันคืออะไรนะผมมันก็คือเป็ดโปนะทุกคนแต่ว่าถ้าเราใช้เป็ดโปอย่างเดียวนะทุกคน จะรู้กันดีนะว่าถ้าเราใช้ล้างคราบแบบ น้ำมันอย่างเงี้ยนะแล้ว ใช้เป็ดโปอย่างเดียวมันจะเกิดคราบเหมือนกับว่าเป็นขี้ตะกันนะทุกคนเป็นแบบขาวๆ นะครับผมซึ่งเราปล่อยนานไปมันก็จะเกิดคราบตัวนั้นขึ้นมานะผมมันก็ไม่ดีนะทุกคนโอเค แล้วเราจะทำยังไงใช่ไหมทุกคนโอเค ก็อันดับแรกเลย เราก็ใส่เป็ดโปลงไปในขวด นี้นะ เดี๋ยวผมจะใส่เป็ดโปลงไปนะทุกคน โอเคผมจะใส่เป็ดโปในปริมาณที่ ประมาณตามในรูปนี้นะทุกคนแค่นี้นะครับผมก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะทุกคนแต่ว่า ในการผสมนะ แต่ผมใช้ประมาณนี้นะผมแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะผมจะใช้เป็นน้ำมันเบนซินนะทุกคนจะใช้ 91 95 หรือ E20 ก็ได้นะครับผมนี่นะแต่อันนี้คือผมใช้ 95 นะทุกคนนี่นะครับ โอเค ส่วนผสมผมก็จะเติมในอัตราส่วนที่เป็น1:1นะทุกคน เห็นไหมมันก็จะได้เป็นแบบเป็นชั้นๆนะประมาณ1:1นะก็กะกะเอานะทุกคนนะครับผมอัตราส่วนก็ไม่แน่นอนนะ โอเคเราก็เขย่าสิครับทุกคนทีนี้ เขย่าให้มันเข้ากันนะทุกคน นี่นะ สีมันก็จะได้สีประมาณนี้นะทุกคนนี่นะครับ สีประมาณนี้แล้วก็ฉีดเข้าไปเลยทีนี้ ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไป นี่นะ โอเคเราก็ใช้ แป้งนะทุกคนนี่นะครับ บรรเลงไป ขัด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  สังเกตเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันเริ่มออกแล้วนะมันเริ่มขาวแล้วนะ ถ้าถามว่าใช้เป็ดโปอย่างเดียวได้ไหมทุกคน มันเกิด ตะกันนะตะกันสีขาวนะทุกคนผมไม่แนะนำนะ นี่เดี๋ยวมาดูว่ามันจะขาวขนาดไหนทุกคนเดี๋ยวผม ขอ ถูไถๆมันก่อนนะ เดี๋ยวมาดูแบบตรงดำๆตรงนี้นะทุกคน นี่นะมาดูตรงดำๆตรงนี้นะ มาดิ งั้นมันกัดออกเลยนะทุกคน ดูมันกัดทุกคน โอเคนี่มันกำลังทำปฏิกิริยานะดูดิมันทำปฏิกิริยาทุกคน ดูว่ามันจะขาวขนาดไหนนะทุกคน โอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้น้ำฉีดแล้วนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขาวขนาดไหนนะโอเค เดี๋ยวผมต้องเอา กล้องตั้งไกลๆก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมันโดนน้ำแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะใช้น้ำฉีดแล้วนะครับ โอเคนะครับทุกคนอันนี้คือ โอเคนะครับผมทุกคนอันนี้คือรอบแรกนะผมที่เราได้ล้างไปนะดูข้างใน นี่ คนละสีกันเลยนะทุกคน นี่นะเห็นไหม ขาวใสมากเลยนะทุกคน นะครับ นี่นะ นี่นะครับผม เห็นไหมคนละสีกับตอนแรกเลยนะทุกคนคือถ้าเราใช้น้ำมันเบนซินอย่างเดียวเนี่ยถามว่ามันออกไหมมันออกนะทุกคนแต่มันไม่ได้ออก เหมือนแบบนี้นะครับผมมันไม่ได้ออกขาวใสแบบนี้นะทุกคนดูดิ เนี่ย เหมือนฝาครอบเครื่องใหม่เลยนะทุกคนนี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะล้างเครื่องให้มันสะอาดใสเหมือนใหม่เลยนะทุกคน ลองเอาวิธีนี้ นะครับผมไปลองทำดูนะผม ส่วนผสมก็มีแค่2ตัวนะผมมีเป็ดโปกับน้ำมันเบนซินนะผม ถ้าจะผสมในอัตราส่วนที่ผมผสมนะก็คือ1 ต่อ 1นะทุกคนนะผม ก็กะกะเอานะผมอัตราส่วนก็ไม่แน่นอนนะผมแต่ที่ผมใช้อ่ะผมจะใช้อยู่ที่1 ต่อ 1นะผมมันกำลังพอดีนะครับผมมันก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยนะผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมเอามาฝากกันสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆในการล้าง คราบน้ำมันนะครับผมโอเคถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง NuT EATo ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมโอเคบ๊ายบาย